เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ 13 เมษายน 2567 วันแรกของการเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์ปี 67 นะคะ คลิปนี้อาจจะมาอัปเดตข่าวดีสำหรับกลุ่มนี้ที่จะได้รับการปรับอัตราค่าจ้างหรือค่าแรงนะคะ วันนี้เป็นวันแรก 13 เมษายน ปรับสูงถึง 400 บาทต่อวันนะคะ 10 จังหวัดที่จะได้ปรับมาดูกันว่า 10 จังหวัดนี้มีจังหวัดไหนบ้างนะคะ และถ้าผู้ประกอบการหรือนายจ้างไม่ปรับจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม ส่งกำลังใจให้แอดในวันสงกรานต์ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ 13 เมษายน 2567 นายคารมพลพรกลาง รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ก็ได้แจ้งอัปเดตตามมติของคณะกรรมการค่าจ้างกำหนดให้ลูกจ้างทำงานในประเภทกิจการโรงแรม ที่ได้รับมาตรฐานที่พักเพื่อการท่องเที่ยว ประเภทโรงแรมระดับการให้บริการ 4 ดาว และมีลูกจ้างตั้งแต่ 50 คนขึ้นไปนะคะ ได้รับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเป็นเงินวันละ 400 บาทใน 10 จังหวัดนะคะ ได้แก่กรุงเทพมหานครเฉพาะเขตปทุมวันและวัฒนา กระบี่เฉพาะเขตอบต.อ่าวนาง ชลบุรีเฉพาะเขตเมืองพัทยา เชียงใหม่เฉพาะเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ ประจวบคีรีขันธ์เฉพาะเขตเทศบาลหัวหิน พังงาเฉพาะเขตเทศบาลตำบลคึกคัก ภูเก็ตทั้งจังหวัดนะคะ ระยอง เฉพาะเขตตำบลเพ สงขลา เฉพาะเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ และสุราษฎร์ธานีเฉพาะเขตเทศบาลนครเกาะสมุย โดยนายคารมได้กล่าวย้ำนะคะ วันนี้ 13 เมษายนวันแรกที่นายจ้างต้องจ่ายอัตราค่าจ้างขั้นต่ำให้กับลูกจ้าง หากนายจ้างไม่ปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ 400 บาทต่อวัน จะมีความผิดตามพรบคุ้มครองแรงงานปี 2541 โดยลูกจ้างสามารถร้องเรียนได้ที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกระทรวงแรงงานนะคะ คณะกรรมการค่าจ้างได้กำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำประเภทกิจการโรงแรม โดยพิจารณาบนพื้นฐานของความเสมอภาค และรับฟังความคิดเห็นของทุกฝ่าย เพื่อให้นายจ้างลูกจ้างสามารถประกอบธุรกิจ และดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างเป็นสุข ซึ่งคณะกรรมการค่าจ้างจะได้มีการติดตามผลกระทบที่เกิดจากการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำประเภทกิจการโรงแรม เพื่อนำไปสู่การพิจารณากำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำของคณะกรรมการค่าจ้าง ด้วยความรอบคอบต่อไปนะคะ เป็นการแจ้งข่าวดีจากนายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี อัปเดตข่าวดี 13 เมษายน 2567 นะคะ